Hello สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับ JK ที่ช่อง SONGJE กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เราก็จะมาแต่งหน้าลุคนี้เลยก็คือเป็นลุคที่ได้รับ inspiration หรือว่าได้ reference มาจากมิยอน G Idol นั่นเองค่ะทุกคน คือรอบนี้เมคอัพแบบปังมากจริงๆนะ โทนสีเมคอัพของเขาอะ่ะก็มีความออกชมพูพีชๆแดงๆนะคะ มีลุคที่มีความแบบสดใสสวยฉ่ำเข้ากับซัมเมอร์มากๆนะคะแล้วเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครอยากดู Howto แล้วนะคะก็อย่าลืมกดไลค์เราก่อนคนหนึ่งไลค์นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครไม่ได้กด subscribe ก็อย่าลืมกด subscribe ทางเราด้วยนะคะทุกคน ถ้าพร้อมจะดู Howto ลุคนี้แล้วก็ไปเริ่มกันเลย มาค่ะสาวๆ เดี๋ยวขออนุญาตทาลิปมันก่อนหนึ่งกลุ่มนะคะ ใช้เป็น Dior Lip Glow คือแดดดีแสงดีมากก็เลยถือโอกาสฤกษ์งามยามดีมานั่งแต่งหน้าแล้วก็ทำ Howto ให้ดูกัน ปากแห้งหนักมากแกะปากเก่งนะคะ ช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไร ผิวแล้วก็ลงสกินแคร์มาเรียบร้อยแล้วเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวต่อมาจะมาลงกันแดดที่เราจะมาลองในวันนี้กันด้วย AI Sun Reversal Sunscreen นั่นเองนะคะทุกคน แพ็กเกจเขามีความแบบสวยงามดูดีมากๆ จะมาโชว์แบบเป็น base makeup ด้วยเบาๆนะคะ ทุกคนเนื้อเหมือนวิปครีมเลยมีความนุ่มๆฟูๆนะคะ นี่ให้ดู แต่ปกติกันแดดเนื้อแบบนี้ทุกคนมันจะมีความเป็นคราบเป็นขุย ตัวนี้คือมันจะไม่ใช่ feel กันแดดแบบกันแดดกันแดดเขาจะมีความเป็น base makeup ปรับสีผิวเบาๆอะผิวดูกระจ่างใสดู smooth เรียบเนียนขึ้นนิดนึงไม่แล้วเนื้อคือเกลี่ยง่ายดีเลย ไม่มีความเป็นคราบเป็นขุย นี่ before ก่อนลง after นะคะ ว่ากันแดดตัวเนี้ยถ้าเกิดใครไม่มีปัญหาผิวเลยมากสามารถใช้น้องเขาเดี่ยวๆได้เลยนะคะ โดยที่แบบไม่ต้องลงรองพื้นต่อก็ได้อาจใช้แค่แบบคอนซีลเลอร์แล้วก็แต่งหน้าต่อนะคะเซตกับผิวแล้วว่าเรารู้สึกว่าเนื้อเขามีความกลืนกับผิวมากขึ้นจะไม่ได้ขาวเท่าตอนแรกแล้วนะคะ ชอบอ่ะทุกคนอุ้ยดีอ่ะชอบ I love ตอนแรกว่าจะลง cushion นะคะทุกคนแต่เนื่องจากเราชอบงานผิวตัวกันแดดมากเราก็เลยคิดว่าวันนี้เราจะข้ามขั้นตอนการลง cushion ไปเลยนะคะ ก็ใช้แค่กันแดดตัวนี้เพราะรู้สึกว่าเขาก็มีความแบบเหมือนปรับให้ผิวมันดูสม่ำเสมอ แล้วก็พรางพวกจุดด่างดำไปได้ในระดับหนึ่งแล้วนะใช้เป็นคอนซีลเลอร์ที่ High Coverage แทนนะคะก็ใช้เป็น Hourglass เหมือนเดิมนะคะสีโอ๊ตนะ เป็นลูกรักไปโดยปริยายค่ะทุกคน แล้วก็ใช้กับฟองน้ำของพี่ Please นะคะ เป็นฟองน้ำที่ texture ไม่เหมือนตัวอื่นที่เคยใช้มาเลยนะคะ มีความแบบนุ่มแล้วก็แน่นที่พอดีมากๆ คือเนื้อเขาจะมีความแบบไม่ได้หยุ่นหยุ่นยุบยุบซอกจมูกนิดนึงนะ เพราะว่าเราเป็นคนที่ซอกจมูกข้างจมูกค่อนข้างจะแดงนะคะ ทุกคนงานผิวคือกรุบมากต่อมาเดี๋ยวเรามาลงสีสันกันเลยนะคะสำหรับสีสันของงานผิววันนี้ตัวแรกจะใช้เป็น 4u2 Hey Rainbow นะคะ สีเบอร์ 07 Baby Lilac นะคะ แบบ cream blush สีออกชมพูพีชๆนิดนึงแล้วก็จะแต้มไปเลยแบบนี้นะคะ reference วันนี้ของเราอะได้มาจากมิยอน G Idol นั่นเองนะคะ เป็นลุคนี้เลยคือบอกเลยว่านอกจากมินนี่เราก็ยังชอบมิยอนมากๆเลยทุกคนรอบนี้คือน้องแบบใช้คำว่าสวยได้สิ้นเปลืองมากจริงๆแบกกับทุกคน คือนางแบบมันนั่งแล้วก็มาแบบขยับยึกยิกแค่นี้ก็สวยแล้วอะงงมากเป็นคนที่แบบทำอะไรก็สวยไปหมด ว่า makeup โดยรวมของน้องอะก็คือมีความว่าแบบเป็นโทนที่เข้ากับ summer อยู่นะคะทุกคนก็เลยแบบโอเค เราหยิบมาเป็น reference ในการแต่งหน้า summer ของเราดีกว่า โอเค ต่อมามาที่งานตากันเลยนะคะทุกคน ซึ่งลุคที่จะมาแต่งวันนี้ก็คือลุคนี้ของมิยอนนะคะ เป็นเปรี้ยวซ่า มีความสดใสนี่เลยทุกคน detail ของเขาก็คือ detail ตาเยอะแน่นอนเหมือนเดิมนะคะแล้วแก้มจะเป็นโทนชมพูพีชแล้วก็สีปากเขาจะเป็นโทนแบบแดงเชอรี่ตามสไตล์ไอดอลเกาหลีเลยนะคะสำหรับ palette ตาวันนี้เราใช้เป็นตัวนี้เลยนะคะทุกคนก็คือ Peripera All Take Mood Tecnique Palette สี Shall We Cherry เขาก็จะเป็นโทนชมพูน้ำตาลมีความพีชพีชที่แบบละมุนมากๆเลยที่อยาก recommend มากๆทุกคนเพราะว่าโทนสีเขาจัดมาสวยมากจริงมีทั้งโทนน้ำตาลชมพูพีชแล้วก็โทนแบบเข้มๆแดงๆเอาไว้ทำมิติตาต่างๆนะคะ สีแรกที่เราจะมาลงกันนะคะ ก็จะใช้เป็นสีพีชตรงนี้เลยนะคะ ลงไปก่อนทั่วเปลือกตาค่ะ ลงที่ขอบตาล่างด้วยนะคะ จากนั้นเราก็จะใช้สีพีชอันนี้ผสมกับสีชมพูอันนี้ผสมกันอย่างนี้นะ แล้วก็ลงไปทั่วชั้นพับตาเลยค่ะ แล้วเราก็จะเน้นบริเวณหางตานิดนึงนะคะสองสีนี้นะคะ เป็นโทนน้ำตาลกับโทนน้ำตาลแดงนะสองสีนี้ผสมกัน เอามา blend ที่หางตาเป็นตัว V แบบนี้นะคะ ให้เกิดมิติขึ้นมา จากนั้นก็ใช้ shimmer สีนี้เลยค่ะทุกคน น้ำตาลแดงๆนิดนึงนะทุกคน ก็จะปาดลงไปเลยแบบนี้แล้วก็ blend ให้เขาขึ้นไปนิด จากนั้นก็ใช้แปรงอะไรก็ได้นะคะ ที่ไม่ได้เปื้อนสีเยอะมากก็เอามา blend เลยค่ะ จากนั้นมาแต่งตาล่างกันต่อนะคะ กลับมาที่สีน้ำตาลแดงตรงนี้เลยค่ะ ใช้แปรงที่แบบเล็กๆนิดนึงนะคะ แล้วก็เอามาลงขอบตาล่างครึ่งเดียวนะคะ แบบนี้ จากนั้นนะคะเราก็จะจิ้มเป็นสีน้ำตาลโคนน้ำตาลนี้เลยเป็นย้ำบริเวณที่ลงสีแดงเมื่อกี้นะคะ ขั้นตอนนี้ก็จะทำให้เส้นสีแดงของเราเนี่ยดูไม่คมแล้วก็ไม่เป็นขอบเกินไปนะคะ จากนั้นก็มาเขียนอายไลเนอร์กันนะคะ เราใช้เป็น Clio Extreme Gelpresso ตัวเดิมวันนี้ใช้เป็นเบอร์ 05 นะคะ สี Mood Brown ก็กรีดเป็นเส้นแบบนี้ก่อนเลย ยอนเขามีความจิกไปถึงหัวตาเลยนะคะ เราก็จะ ประมาณนี้นะคะ เราจะทำอายไลเนอร์ให้เสร็จเลยแล้วกันนะคะทุกคน แล้วอายไลเนอร์ที่เส้นเล็กลงมานิดนึงนะ ใช้เป็นของ Canmake Creamy Touch Eyeliner นะคะ สีเบอร์ 02 นะคะ จะเป็นโทนน้ำตาลเข้ม หัวเขาจะมีความแบบเล็กมากๆทำให้เราจิกหัวตาได้ง่ายขึ้นลุคนี้มิยอนจิกทั้งหัวตาบนแล้วก็หัวตาล่างเลยนะคะทุกคน เราก็จะมาเอาตาม reference เขาเลย จากนั้นก็ใช้แปรง blend eyeliner นะคะ เอามาเกลี่ยให้เส้นมันฟุ้งๆนิดนึงนะคะ โอเคประมาณนี้นะคะ ทุกคนประมาณนี้ก่อนนะ จากนั้นก็ตัวเดิมแต่ว่าเปลี่ยนเป็นสีแดงนะคะ อันนี้คือสี 05 นะคะทุกคน เอามากรีดทับเส้น liner ข้างบนที่เราเขียนไว้นะคะ แล้วก็ ขอบตาล่างด้วยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อย จากนั้นจะเพิ่มมิติที่หางตาด้วยสีแดงอันนี้นะคะ dolly eye ข้างล่าง แค่หางตานะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับเมคอัพตาเดี๋ยวขอไปเสกอีกข้างหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวกลับมาปัดมาสคาร่ากันต่อชดาเสร็จแล้วนะคะทุกคนนี่ก็เป็นเมคอัพตาของเราในวันนี้นะ please เพื่อให้เป็นไอดอลเกาหลีแบบแท้ true เราก็ต้องมี dolly eye กันนะคะทุกคน ขั้นตอนการทำ dolly eye เราจะใช้เป็น palette ของเปีย อันนี้ตัวดือเข้มที่สุดใน palette นะคะ ใช้กับแปรงหัวเล็กมากยิ้มแบบนี้นะ แล้วก็ทุกคนเห็นร่องนี้ใช่ไหมแล้วก็วาดตามร่องไปเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จปุ๊บ เราจะใช้นิ้ว ที่เล็กที่สุดกับสีที่สว่างที่สุดของเรานะคะ ฟาดสีสว่างลงไปเลย เรียบร้อยทุกคนแค่นี้เราก็มี dolly eye แบบสาวเกาหลีแล้วนะคะ ใต้ตาสาวเกาหลีเขากริบกันมากจริงๆทุกคน คือ ยังเลิศยืนหนึ่งเหมือนเดิม แป้งรันนะคะของ เรียบร้อยแล้วนะคะ เรามีใต้ตาแบบนี้แล้วทุกคนดัดขนตาของจีนนะคะ ทุกคนเราก็ยังคงหา4u2ไม่เจอมันค่ะ แต่ที่ดัดขนตาของจีนก็เอาเรื่องอยู่นะทุกคน ดัดขนตาได้แบบงอนมาก มาสคาร่าตัวเดิมนะคะ ใช้เป็นของ Please นะคะ เป็นตัว Lash Soul Mascara ค่ะ นี่ทุกคนได้เรียบร้อยแล้วสำหรับงานตาบอกเลยว่าคือไม่ต้องใช้ขนตาปลอมเลย เพราะว่าแค่มาสคาร่าก็คือเด้งขนตาแบบฉ่ำเวอร์นะ ชอบงานตาของเรามาก เพราะว่าแบบตามันดูมีความตุยๆโตๆแล้วก็ ฉ่ำๆแบบนี้นะคะ นี่ชอบมากสำหรับแก้มใช้สีชมพูนี้นะคะ เป็นสีใน palette เลย ทัวร์กันนะคะ วันนี้ใช้เป็นของเมลินดาบ้างนะคะ ทุกคนก็วน3สีเลยนะคะตัวกรอบหน้าไปเลย เพราะว่ามิยอนคือหน้าเล็กมาก แล้วก็จะเน้นบริเวณช่วงนี้นิดนึงนะคะ เพราะว่าเราใช้แปรงเล็กหรือว่าบีบแปรงแบบนี้นะคะ เอามาไล่ดั้งด้วย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะมาไล่ดั้งกันนิดนึง สีขาวๆตรงนี้นะคะ ทุกคน เอามาไล่ตรงกลาง จะดูมีมิติแต่ว่ามันจะไม่พุ่งเกินไปนะคะ มันจะให้ลุคที่แบบว่านัวๆดูธรรมชาตินะคะ ใกล้เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราก็มาทาลิปกันเลยค่ะ ซึ่งลิปนะคะเป็นอะไรที่คนถามกันมาเยอะมากทาลิปสีอะไรนะคะ เริ่มด้วยตัวเปียตัวแรกก่อนเลยนะคะ อันนี้เป็นตัวเปีย Water Velvet Tint เบอร์ 03 นะคะ ทุกคนนี่เลยจะเป็นสีโทนแบบชมพูอมม่วงๆนะคะ ก็ทาลงไปก่อนนะคะ จะใช้ 3CE Blurring Liquid Lip นะคะ สี Bearberry มันจะเป็นสีที่เป๊ะกับเขาที่สุดเลยทุกคน จะมีความออกแบบกำๆนิดนึงนะคะเอาไว้ด้านในเลย นี่ เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนก็เดี๋ยวขอไปทำผมแบบนึงแล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใน finish look ค่ะ ก็ลองเอาไปแต่งตามกันดูได้นะคะ detail ตาอาจจะเยอะนิดนึงแต่ว่าแต่งเสร็จแล้วถ่ายรูปฉ่ำชื่นชมตัวเองได้เลยนะทุกคนเพราะมันสวยมากจริงๆ นี่ตาคือแบบฉ่ำมากขนตาเด้งสุดอะไรสุดโดยรวมเนี่ยมันจะเป็นโทนแบบค่อนข้างออกชมพูแดงๆสดใสนิดนึงนะคะลุคนี้ก็สามารถ adapt เอาไปแต่งเป็นลุคซัมเมอร์ของทุกคนได้เลยนะบอกเลยว่าแต่งตามไม่ยากเกินไปแน่นอนนะคะ แล้วก็สำหรับรายละเอียดเมคอัพลุคนี้นะคะเดี๋ยวเราจะแปะไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้ก็มาอัปเดตทำ Howto กันนะคะ หวังว่าเพื่อนจะชอบลุคนี้กันนะ ถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ทางเราด้วยนะให้เรามา create ลุคไหนหรือว่าแต่งตามใครอีกก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วทุกคน แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย